อะล้อมิเมงกะปาชิ่โอเคทีนี้เปบาပြောပြมาแล้วสิรออะล้อมนาแชนเนลโคอยากหยุดงานอะล้อมนาแชนเนลอยากหยุดงานอะล้อมเปลี่ยนแชนเนลอยากย้ายงานอะล้อมเปลี่ยนแชนเนลอยากย้ายงานอยากจะจรแชนเนลโลမျိုးตบัววะเนาะอะล้อมวิ่งเชิงเวลาเข้างาน อเลวินเชงเวลาเข้างานอลนาเชงเวลาพักงานอโลนาเชงเวลาพักงานอลเซนเชงเวลาเลิกงานอลเซเนเชงะเวลาเลิกงานอเลซาเชนเซเวลาเริ่มงานอเลซาเดเชนเซเวลาเริ่มงาน อาลกาท่าเนเสอยากลาออกจากงานอาลกาท่าเชียนเสอยากลาออกจากงานแล้วเสียอารมณ์ชีวูแล้วบวกลมชิวอารมณ์ชิวุสระไม่มีงานทำอารมณ์ชีวูโกไม่มีงานทำ